ข้าพเจ้าในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพัน ขอประกาศเจตจำนงทางการเมืองในการต่อต้านการทุจริตของผู้บริหาร ที่จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมีความโปร่งใส ปราศจากการทุจริตเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม และความโปร่งใสในการบริหารงานราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพัน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนจึงขอให้คำมั่นที่จะนำพาคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาพนักงานส่วนตำบลลูกจ้างประจำ พนักงานจ้างในสังกัด องค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพันทุกคน ให้ปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม ควบคู่กับการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการป้องกันปราบปรามการทุจริตและ ประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ทุกระดับรวมทั้งตอบสนองและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและขอกำหนดแนวทางให้ องค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพันถือปฏิบัติและดำเนินการ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. เจตจำนงในการบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อเจ้าหน้าที่ภายใน หน่วยงานและ สาธารณชนภายนอก เพื่อเป็นการแสดงความตั้งใจหรือคำมั่นที่จะนำพา หน่วยงานให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมีความโปร่งใส ปราศจากการทุจริตและพร้อมที่จะ ได้รับการตรวจสอบการปฏิบัติงานตามเจตจำนงที่แสดงไว้ 2. นโยบายในการพัฒนาองค์กร ให้มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในฐานะที่เป็นหน่วยงานภาครัฐ กำหนดนโยบายในการพัฒนาองค์กร ให้มีคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานในฐานะหน่วยงานของภาครัฐ โดยมุ่งมั่นพัฒนาหน่วยงานให้มีคุณธรรมมีความโปร่งใส ตามแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ 6 ด้านดังนี้ 1. ด้านความโปร่งใส ข้าพเจ้าจะบริหารงานด้วยความถูกต้องยุติธรรมตรวจสอบได้โดยประชาชน สามารถเข้าถึงข่าวสารขององค์กร พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสียทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน สามารถเข้าถึงข้อมูลด้วยวิธีต่างๆได้หลากหลายช่องทางการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เกิดความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ 2. ด้านความพร้อม รับผิด มีเจตจำนงสุจริตในการบริหารงานพร้อมที่จะรับผิดในการทำงานและการบริหารงานเมื่อเกิดข้อผิดพลาด เพื่อสร้างความมั่นใจแก่สังคมด้วย ว่าด้วยการขับเคลื่อนหน่วยงาน ให้เป็นไปอย่างมีคุณธรรมและธรรมาภิบาล 3. ด้านความปลอดภัยจากการทุจริตในการปฏิบัติงาน มีเจตจำนงสุจริตที่จะส่งเสริมให้มีการปฏิบัติงาน โดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานปลอดจากการทุจริตในเชิงนโยบายและการทุจริตต่อหน้าที่ โดยไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการเอื้อประโยชน์หรือรับสินบนแต่อย่างใด 4. ด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กร สร้างวัฒนธรรมสุจริตในหน่วยงาน และดำรงรักษาวัฒนธรรมสุจริตให้คงอยู่กับหน่วยงาน มีการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตรวมถึงการดำเนินงานป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน 5. ด้านคุณธรรมในการทำงานในหน่วยงาน จะปลูกฝังค่านิยมและทัศนคติให้บุคลากรมุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนรวมมีความรู้ความเข้าใจ ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารงานและการดำเนินชีวิต มีความเป็นธรรมในการปฏิบัติงานและคุณธรรมในการบริหารงาน ในเรื่องการบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณการมอบหมายงาน และการบริหารสภาพแวดล้อมในการทำงาน 6. ด้านการสื่อสารภายในหน่วยงาน จะส่งเสริมและพัฒนาช่องการสื่อสาร โดยนำเทคโนโลยีทันสมัยมาปรับใช้ในการประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนและบุคลากรในองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพันเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องได้โดยเปิดเผยรวดเร็วถูกต้อง และการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนแจ้งข้อมูลข่าวสารเบาะแส ทุจริตร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพัน จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2565 นายนิติรุ่งเจริญกิจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพันขอบคุณครับ